ขอดูกันนะครับ8 คะแนนโอเคนะครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้น้องเนยเอาชนะไป แต่ผมถือว่าสูสีกันมากนะครับสำหรับรอบนี้พูดกันได้เลยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย Grab Food นะครับสามารถใส่โค้ด LODX 4 ลด 50% สูงสุด 100 บาทนะครับเพราะว่า Grab Food เนี่ยเราต้องการ support ให้ทุกท่านนะครับให้ทุกมือของท่านสุดคุ้มไปกับ Grab Food นั่นเองนะครับผมเอาละครับตอนนี้เรามาถึงรอบสุดท้ายกันแล้วนะครับเหล่าด้อมซนๆตอนนี้เกาะหน้าจอรอกันไว้ได้เลยนะครับขอเชิญสายฟินซีและนุเน่
กรรมการเสียงดังกว่าปกตินะ
mentor ครับตอนที่จำได้ตอนที่แจ็คกับพี่เบกกี้ออกมาไม่เห็นสนใจแบบนี้เลยนะครับ
คือเขาเก่งกันอยู่แล้วเราไม่ได้เป็นห่วงอะไรมาก
อ๋อแต่ว่าตรงนี้ล่ะครับ
ดูน่าเป็นห่วงไม่รู้ว่าจะแบบว่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเวลาเล่นเกม
เกินหน้าที่หรือเปล่าครับ
ไม่เกินแล้วหนูเป็นคนคอยดูแลเกมด้วยตรงนี้
อิสมาลูอวยดูเฉลิมศรีเขาด้วยนะอย่าให้ทำอะไรนอกเหนือจากการเป็น mentor นะ
หนูก็อยากจะไปลองอยู่ที่เท้าให้น้อง
โอ้โห
พี่บอ
ว่าไงครับพี่เป๊กกี้
คู่นี้ไม่น่าให้เอามาแข่งกันเลยดูไม่เหมือนคู่แข่งดูเหมือนคู่รัก
ก็พูดเกินไปนะแม่ก็
โอเคยอมแพ้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณจะมายอมไม่ได้ อ่ะคุยกันหน่อยดีกว่าปกติเราเคยแต่ป้อนกันวันนี้จะต้องมา battle กันแล้วมีอะไรอยากจะบอกกับอีกฝ่ายก่อนไหมอ่ะสิอยากจะบอกอะไรกันนุ่นนิว
ไม่เวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราแบบว่าจริงจังเสมอครับผม
ไม่เคยยอมกัน
ไม่เคยยอมครับอันนี้เรื่องจริงเลย
คือ
ผมไม่เคยแพ้น้องอะไรสักอย่างเลย
เล่นกันมากี่เกมแล้ว
เฮ้ยเขาบอกไม่เคยแพ้น้องอะไรเลยแม้แต่เรื่องเดียวยกเว้นเรื่องกิน
เรื่องกิน
เรื่องกินเขาแสดงว่าเขาตัวจริงเหรอ
ตัวจริงตัวจริงมากพี่
แสดงว่าก็มี
กินเก่งมาก
วันตัวเล็กๆไม่น่าจะกินเก่งขนาดนี้
โอ้ยผมกินคำเดียวหมดเลย
เฮ้ย
ทั้งโต๊ะ
คำเท่าไหนคะ
เฮ้ยคำใหญ่มากๆก็ได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ครับ
อ่ะแล้วนุ่นนิวอยากจะบอกอะไรกับซีบ้าง
วันนี้ผมชนะแน่
นี่มันต้องแบบนี้
วันนี้เฮียก็ไม่ยอมแน่
ไม่ต้องยอมกันนี่คือคู่สุดท้ายแล้วตัดสินที่คู่คุณนี่แหละก่อนแข่งขันนะครับเรามาฟังโจทย์ของคู่คุณกันก่อนดีกว่านะครับในรอบสุดท้ายนี้คุณผู้ชมครับสายฟินจะมาทำการ battle กันในโจทย์โชว์ทานอาหารจากเมนูชั้นนำจากแบรนด์ดังและเป๊ปซี่นะครับให้ดู cutie pie ฟินน่ารักจนใจเจ็บเอาให้น่ารักจนละลายกันไปเลยนะครับผมสนับสนุนโดยเมนูแรกนะครับจาก KFC ลดพิเศษกับเมนูที่ร่วมรายการ 40% ครับเมนูที่ 2 จากพิซซ่าฮัทลดพิเศษกับเมนูที่ร่วมรายการซื้อคู่ซีฟู้ด499 บาทครับเมนูที่ 3 ครับจากชินคันเซ็นซูชิลด 60% กับเมนูที่ร่วมรายการอีกเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับตอนนี้ก่อนเริ่มการแข่งขันเชิญนุนิวแล้วก็น้องซีเลือก prop ก่อนได้เลยครับ
เอาแล้ว
เอาให้ฟินที่สุด
แค่หัวข้อก็แพ้แล้วพี่โบ
เอาให้น่ารักเฮ้ยผมว่าสู้ได้
เราต้องใช้ prop
ต้องใช้ prop ใช่ไหม
ช่วย
อ่ะเฉลิมศรีดูแล้วเนี่ยคิดว่าการแข่งขันในรอบนี้มันจะสูสีขนาดไหน
ต้องบอกว่าเกมอื่นที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าฟาดฟันแบบห้ามโผล่มา
ไม่มีใครยอมใครเลย
ใช่แต่เกมนี้น่าจะดูออกมาเป็นแนวละมุนนิดนึง
แจก moment
แจก moment อ่ะ
โอ้มันจะดูแบบ
น้องใส่ไม่เป็นพี่ซีน้องใส่ไม่เป็นแต่ยังไงก็ไม่รู้นะใส่ยากมาก
มันยังไงอ่ะ
ใส่ตรงไหน
มันต้องเข้ายังไงอ่ะอะไรยังไงอ่ะอ๋อนี่ คุมให้หน่อยคุมให้หน่อย แม่ แม่
เคยให้แฟนทำให้อย่างนี้
แล้วเป็นไงแม่
เหมือนมัตตาสั่ง
แม่คิดไปเองหรือเปล่า น่ารัก
น่ารักน่ารัก
ได้ไหมได้ไหมโอเคแล้วไหมอ่ะพี่ซีใส่ได้ไหมอ่ะ
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้หนูนิวหนูนิวช่วยหน่อยหนูนิวช่วยหน่อย หนูนิวช่วยหน่อย
เอาแล้ว
ช่วยกันขนาดเหลือก็แข่ง
แต่ทำไมชีวิตพี่เป๊กกี้ลำบากทั้งชีวิตไม่มีใครช่วยแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้อยากหยิบอินซูลินนะมาทิ่มท้อง
โอ้ยโหกระดิก
ครับเบาหวานรับประทานแล้วเหรอครับ อ่ะเลือกแว่นอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับผม แม่ผมบอกเลยนะครับว่ายิ่งทานคู่กับเป๊ปซี่ยิ่งอร่อยทุกมื้อแน่นอนนะครับผมเอาละครับตอนนี้ เราได้เห็นนะครับว่าผู้แข่งเราพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็ตัวโปรโมชั่นอาหารจาก Grab Food เนี่ยก็ฟินไม่แพ้กันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราขอเชิญนะครับมีเป๊ปซี่คนละแก้วทานกับอะไรก็อร่อยครับผมนี่ พร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับ ถ้าตอนนี้คุณผู้ชมครับเข้มข้นเลยนะครับเพราะนี่คือรอบสุดท้ายคะแนนในรอบนี้สำคัญมากๆชี้เป็นชี้ตายกันได้เลยอุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยมันบีบหูได้ด้วยอุ๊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 ย
พี่โบคะแนนทีมผมนำอยู่เยอะอยู่นะ
แต่ผมบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยมันสูสีกันมากคะแนนมันไม่ได้ทิ้งห่างกันเยอะและตอนนี้กรรมการทั้งสองท่านมีคนละ5คะแนนรวมกันแล้ว10คะแนนมันพลิกเกมได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ขอให้เต็มที่ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มครับ เอาให้ฟินที่สุดเอาให้ยั่วๆเอาให้น่ารักที่สุดเอาให้น่ารักที่สุด
กินทั้งเลยกินทั้งชิ้นเลยกินทั้งชิ้นเลย เอาเลย
โอ้ยเฮ้ยเขาเลือกกินแบบยังไงนะ
ไปเลยกินเลยกินเลย
เขาไปกินข้าวก่อนไอ้
ไก่
ไม่ไหวแล้วเลิกสีสวย โอ้ย หูเด้งกันเลยทีเดียวอ่ะมาเป็นเมนูอื่นกันนะครับถ้ารู้สึกว่าฝืดคอเป๊ปซี่นิดนึงครับ เดี๋ยว mentor ขอถามหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่านอกจากจะฟินกับคู่นี้แล้วเนี่ยโปรโมชั่นอาหารจาก Grab Food จริงๆก็ฟินไม่แพ้กันด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่โบ
ครับผมยังไงบ้าง
อย่างเซนเตอร์ตอนนี้ค่ะลด 50% ค่ะกับเมนูที่ร่วมรายการหรือจะเป็น
โคอึนซูชิบาร์ค่ะลด 50% กับเมนูที่ร่วมรายการเหมือนกัน
ยังไม่หมดนะคะมีโอโนซูชิค่ะลด 15% ค่ะกับเมนูที่ร่วมรายการ
ไปเลือกสั่งกันได้เลย
โอ้เรียกว่าโปรโมชั่นดีๆทั้งนั้นเลยนะ
จุกเลยกับ Grab
จุกๆเจ็บๆกันเลยทีเดียวนะครับผม เรียบร้อยยังเอาใกล้หมดเวลาแล้วนะครับใกล้หมดเวลาแล้วนะ
สู้สู้สู้
เขาดาวแล้วนะครับเขาดาวแล้วนะครับ5 4 3 2 1หมดเวลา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 
รู้สึกเหมือนกินอย่างเดียวเลยครับ
เฮ้ยดีแล้วคุณทำได้ดีเพราะคุณเป็นสายกินอยู่แล้ว
ตั้งใจกินไง
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นไม่น่า
เคี้ยวคำใหญ่
ไม่เป็นไรจัดเป๊ปซี่ไปเลยไม่น่าเชื่อคู่อื่นเขาแข่งกันแทบเป็นแทบตายคู่คุณมีการเดินมาป้อนให้กันด้วยอ่ะงั้นตอนนี้อย่างที่บอกสำคัญมากๆนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่ารอบนี้จะเป็นรอบตัดสินกันแล้วฝั่งไหนทำคะแนนนำไปก่อนนะครับชนะไปเลยทันที เอาเลยครับ บรรยากาศตื่นเต้นขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้นะครับเหล่าแก๊งซนๆนะครับตอนนี้ต้องร่วมเชียร์กันแล้วว่าใครจะทำคะแนนได้มากกว่ากันนะครับ mentor ครับผม เป็นยังไงฟินไหมได้เห็นทั้งซีทั้งนุนิว
คือหนูต้องบอกว่าตั้งแต่มีการแข่งขันมาเนี่ย
ครับ
ไม่เคย
โทษนะครับหยิบอะไรกินไป
น่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ
ครับผม
โปรโมชั่นเขาดีจริงๆค่ะ
เจอ GrabFood ยังไงก็ทำไม่ไหว
เลิศ
อ่ะแล้วยังไงเมื่อกี้เจอคู่ฟินๆกันไปแล้ว
หนูจะบอกว่าเป็นคู่ที่แข่งขันได้น่าสนใจที่สุดตั้งแต่มีการแข่งขันมา
ครับผมพูดไม่ไว้หน้า6คนก่อนหน้านี้นะกินกันแทบตายไม่สู้เลยเหรอ
คือหนู
ด้วยอารมณ์ความฟินน่ะสู้ไม่ได้เลย
มันเป็นแบบดูอะไรที่มันเย็นๆสบายใจ
อันนี้เข้าใจได้
มันไม่มีออร่าการแข่งมีแต่ความแบบรักเป็นห่วงกันหรือเปล่า
นี่ไงเชื่อว่าทุกคนสัมผัสได้ตรงนี้นี่ส่ง mini heart กันด้วยเอาละครับตอนนี้ได้เวลาแล้วที่เราจะมาประกาศคะแนนกันเราจะเริ่มต้นกันที่ C ก่อนเลยดีกว่า C เมื่อกี้ทำผลงานได้ดีนะหันมาป้อนให้กับเพื่อนๆด้วย
มองตากรรมการค่ะ mentor ค่ะ mentor
ซีส่งสายตากรรมการเลยครับ
อย่าทำอย่าทำขอร้องอย่าทำอย่าทำอย่าทำ
เอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยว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 ไม่ได้
อะไร
คุณจะไปยกคะแนนของอิสมาลวยไม่ได้คุณมีอยู่5คะแนนเต็มที่อยู่ที่ของคุณอย่างเดียว
มือเขาเมื่อกี้เห็นก็ตาไม่เชื่อจับดู
เห็นแต่มือคุณนั่นแหละมืออิสมาลวยที่ไหนเราอ่ะได้เวลาให้คะแนนกันแล้วนะครับคุณจะให้คะแนนกับซีกี่คะแนนเรามาดูกัน5
จะไม่ให้หล่อนกินนี้นะอ่ะ
4 3 2 1 10 คะแนนเต็ม เอาละครับตอนนี้นะครับซีทำไปได้ 10 คะแนนเต็มนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูฝั่งนุนิวบ้างต้องทำคะแนนให้ได้เยอะที่สุดนะครับมาดูคะแนนฝั่งนุนิวกันออดอ้อนหน่อยออดอ้อนหน่อย
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยสมาร์ไว้
ทำไมเขาใส่น่ารักแล้วเราใส่แล้วมัน
แปลก
แปลกๆเนาะ
ไม่น่าเชื่อ
น่ารัก
ทำไมที่คาดผมดูเล็กไปเลยไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
โอ้ยเออข้ามใจอ่อนนะเราต้องให้คะแนนตามความเป็นจริง
ให้ตามความจริงคือตามเนื้อผ้า
เออ
ชัวร์นะตามเนื้อผ้านะ มีอะไรอยากจะบอกกับพี่อิสมาลวยหน่อยไหม
ขอคะแนนหน่อยได้ไหม
โอ้ยหัวกระดิกไปด้วยหัวกระดิกไปด้วย
คุณคะอย่างนี้ให้ตามเนื้อผ้าไม่ไหวให้ตามเนื้อหนังเลยค่ะ
ถ้าตามเนื้อหนังละ5เต็มแน่นอนโอเคนุนิวกลับเข้าประจำที่ได้เอาละครับได้เวลาให้คะแนนแล้วนะครับตัดสินที่ตรงนี้เลยนุนิวจะได้กี่คะแนนเรามาดูกันครับ5 4 3 2 1ยกคะแนน
เฮ้ย
10 คะแนนเต็ม
คือต้องบอกว่ารักพี่แต่ใจน้องทำใจไม่ได้
คือในรอบนี้นะครับทั้งซีและนุนิวทำคะแนนได้เท่ากันที่ 10 คะแนนนะครับและคะแนนรวมนะครับของทั้งสองทีมตอนนี้นะครับทีมของซีได้ไปทั้งหมด38 คะแนนและทีมของนุนิวนะครับได้ไปทั้งหมด34 คะแนนทีมของซีชนะ
ไม่น่าเชื่อเลยเราชนะเหรอคะ
ชนะครับ
เราจะได้หุ้นเหรอคะเราจะได้หุ้นจาก
ไม่ได้หุ้นเลยทั้งนั้นได้ความภูมิใจว่าคุณเป็นคนรันวงการกินแน่นอนครับ จำ